สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด ฟาดไม่ยั้งแฉไม่ไว้หน้า ชูวิทย์แฉยับ ฟิลไทยคู่ฟ้าครับ แหล่งแพร่โควิดที่ผู้มีอันจะกินเที่ยว แต่ชาวบ้านกลับเดือดร้อน โดยเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 2564 นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กบอกเล่าถึงสถานบันเทิงแถวทองหล่อที่บุคคล ระดับรัฐมนตรีนักการเมือง สสนักธุรกิจนิยมนัดไปเจอกัน จนคาดว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครั้งนี้ ว่าโควิดระบาดในผับ โดยได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กไว้ว่า โควิดระบาดในผับ ช่วงนี้โควิดมารอบ 3 เริ่มแพร่กระจายในผับแถวทองหล่อ คริสตัลคลับ หรือจะเรียกว่าไทยคู่ฟ้าคลับ เพราะมีทั้งระดับรัฐมนตรี นักการเมือง สสฝั่งรัฐบาล ทีมงาน ไปซ่องสุมจับก๊วนกับนักธุรกิจใหญ่ในห้อง VVIP ที่ลี้ลับหลบสายตาคุยโครงการพันล้านหมื่นล้านอวดเด็กๆ ต่อไปหากกลับมาเปิดอีก คงมีรอบ 4 รอบ 5 ขอบอกสำหรับคนไม่รู้ว่า พัฒนาการผับ บาร์เล้าบ่อน มันเอามารวมกันเป็น One Stop Service แล้ว เฟื่องฟูทั้งในกรุงเทพและหัวเมืองต่างจังหวัดเพราะ 1. ใบอนุญาตไม่ต้องมี แต่เคลียร์ถึงเป็นเปิดได้ ทั้งเต้นทั้งโชว์ ทั้งดื่ม ทั้งดม ทั้งเล่น มีทั้งโซนผับ โซนห้อง VIP โซนคาราโอเกะ ลามไปจนถึงร้านอาหารญี่ปุ่น เปิดทั้งสองฝั่ง เด็กเดินข้ามไปมากันครื้นเครง ต้องที่คริสตัลคลับเท่านั้น ส่วนอีกที่กระซิบค่อยๆ แถวรัชดา 2. แขกไปคืนหนึ่งหลายร้อยคน ศุกร์ถึงเสาร์ร่วมพันคน ตั้งแต่วัยรุ่น วัยกลางคน ไปยันวัยดึกที่ยังคึกอยู่ หากเข้าห้องสูทเช็คบิลมามีไม่ต่ำกว่าแสน 3. ขยายกิจการใหญ่โตอีกสาขาชื่อเอมอรัลแถวทองหล่อเหมือนกัน คนใหญ่คนโตไปคลายเครียดคุยกันเรื่องสัมปทาน ทั้งทหารตำรวจหุ้นส่วนล้วนเส้นใหญ่มากๆ เรื่องทำมาหากินไม่ได้ว่าอะไร แต่การควบคุมไม่มี โชว์แค่เครื่องวัดอุณหภูมิ พอเหยียบเข้าไปไม่มี social distancing เว้นระยะห่าง เพราะมัวแต่นัวเนียกับเด็ก หน้ากากอนามัยไม่มีใครใส่ เดี๋ยวดูหน้ากันไม่ชัด อย่างนี้ไม่ใช่แค่การ์ดตก แต่การ์ดร่วงเพราะถูกเงินสอย แออัด ยัดทนานกันเข้าไป แล้วพอเชื้อโควิดมาติด แพร่กระจายทำความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน ที่ประกอบกิจการอื่นๆ ที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วย อย่างร้านอาหารต้องพลอยมาปิด3 ทุ่ม แถมไม่ให้ขายแอลกอฮอล์ แทนที่ช่วงสงกรานต์จะพอทำกินได้บ้าง ก็ต้องปิดไป แม้จะฝืนเปิดก็เหมือนเปิดเพราะไม่มีลูกค้า ที่ผ่านมาเห็นอยู่แล้วว่าโควิดแพร่มาจากสถานบันเทิงหลายครั้งหลายครา ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ตอนนี้ปิดเดี๋ยวก็เปิดใหม่ แล้วก็ติดอีก นี่ปาไปรอบ3แล้ว ส่วนวัคซีนก็มาช้ามาน้อย โรงพยาบาลเอกชนก็สั่งเองไม่ได้ ต้องสั่งผ่านรัฐบาล แล้วยังจำกัดยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้เสียอีก เรื่องมากเหลือหลาย ต่อไปวิธีการง่ายๆที่ได้ผลคือ จำกัดคนเข้าไปในแต่ละผับคลับบาร์ตามพื้นที่ตารางเมตร ว่าพื้นที่ขนาดนี้เข้าได้กี่คน และให้เข้าแถวเรียงเข้านับคน หากเกินกว่าที่ระบุก็ให้รอจนกว่าจะมีคนออก ค่อยเข้าได้ เหมือนต่างประเทศ จริงๆมาตรการก็มีอยู่แต่ไม่มีใครปฏิบัติ เพราะหากเงยหน้าดูหุ้นส่วนแต่ละคนก็หนาวไส้แล้ว ตอนนี้หากจะให้ดี นั่งกินเหล้าที่บ้านฉลองสงกรานต์เอาก็แล้วกัน แล้วให้เมียเต้นโคโยตี้ให้ดูแทน เงินทองไม่รั่วไหลโควิด ไม่ติดไปถึงลูกหลาน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ก็รัฐมนตรีดันไปดูดปากกับดาวเด่น แล้วเว้นวรรคไทม์ไลน์บางวันอย่างนี้มันจะไม่ติดได้ยังไง อาซอที่บ้านไม่เอาขันบิ๊กป้อม ฟาดหัวก็บุญแล้วล่ะครับ พวกรัฐมนตรีเขาสแกนไทยชนะกันบ้างหรือเปล่านะ น่าสงสัยจริงๆ นี่แหละ คือสถานที่ที่คนไทยไม่ยอมรับความจริงกันทั้งที่มีกันตรึม หาเที่ยวได้ทั่วเมือง รัฐบาลชุดนี้เละสุดเท่าที่เคยมีมาแล้ว ทั้งเจ็บใจทั้งหดหู่คนจนๆแทบจะเฉือนเนื้อตัวเองกินอยู่แล้ว ต้องมารับเคราะห์กับผู้มีอำนาจ ผู้มีเงินทั้งหลายที่ไร้ซึ่งความรับผิดชอบ ตัณหากลับตั้งแต่ระลอกแรกมาละ เพราะพวกนี้จริงๆเลย คนที่ลำบากก็คือชาวบ้านรากหญ้าคนทำมาหากินนะ ทำให้คนที่เขาหาเช้ากินค่ำพลอยเดือดร้อนไปทั่วทั้งเมือง ทั้งที่เขาป้องกันกันตลอด จนแมสเป็นของใช้ติดตัวกันไปแล้ว ชาวบ้านตาดำๆก็ทำมาหากินและป้องกันกันต่อไป เดี๋ยวพวกคนรวยก็โดนโควิดตายไปทีละคนเองแหละนะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสถานบันเทิงก็เลยบันเทิงไปเลยแบบนี้ไง รับกันไปให้ทั่วถึง เป็นคนธรรมดาที่ยอมทำตามมาตรการของรัฐมาโดยตลอด ไม่ไปเที่ยว ยอมไม่กลับบ้านไปหาพ่อแม่ แต่พอมาเจอข่าวนี้บอกเลยว่ามันนอย และเสียความรู้สึกมากนะคะ คนมีเงินมีอำนาจเที่ยวติดโควิดเหมือนไม่มีความผิด ถ้าชาวบ้านตาดำๆติด ออกข่าวยังกะทำผิดกฎหมายร้ายแรงมากๆ แก้รัฐธรรมนูญหรือระบอบประยุทธ์ ดันประชาชน โค่นอำนาจทหาร แคมเปญขอคนละชื่อหรือระบอบประยุทธ์ที่กลุ่ม Resolution ร่วมกับคณะก้าวหน้าและไอลอตั้งโต๊ะให้ประชาชนเข้าชื่อสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 เริ่มวันแรกไปแล้วเมื่อวันที่ 6 เมษายน และจะทำกันอย่างต่อเนื่อง 6 เดือน เป้าหมายของกิจกรรมนี้ปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าได้บอกว่าต้องการรายชื่อผู้สนับสนุนหลักล้านคนเพื่อผันเป็นแรงกดดันให้สมาชิกวุฒิสภาสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญและสื่อนัยยะทางการเมืองต่อการสะท้อนความต้องการของประชาชนที่อยากให้แก้รัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 จำนวนหลักล้านที่ตั้งเป้าเปรียบได้เป็นมินิประชามติอย่างไม่เป็นทางการที่หวังผลให้ผู้มีอำนาจต้องตอบสนอง ในวันคิกออฟกิจกรรมร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับที่แกนนำแคมเปญยกให้เป็นฉบับรื้อระบอบประยุทธ์หยุดยื้อเวลาเผด็จการ ถูกเปิดเผยและประกาศไว้บนเว็บไซต์ของคณะก้าวหน้าสาระโดยสรุปเสนอแก้ไข 4 หมวดคือหมวด 7 สภาผู้แทนราษฎรโดยยกเลิกบทว่าด้วยวุฒิสภาทั้งหมด หมวด 11 ศาลรัฐธรรมนูญหมวด 12 องค์กรอิสระโดยแก้ไขที่มาและอำนาจบางอย่างของ 5 องค์กรอิสระและหมวด 16 เพื่อยกเลิกการนิรโทษกรรมคณะรัฐประหารและเปิดช่องให้คำสั่งประกาศของคณะรัฐประหารถูกตรวจสอบโดยศาล อย่างไรก็ดีในสาระแก้ไขในหมวด 7 ที่ไม่ถูกพูดถึงบนเวที Resolution คือการคงไว้ซึ่งระบบเลือกตั้งแบบจัดสรรปันส่วนผสมตามที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ 2560 เหตุผลหนึ่งที่ปิยบุตรไม่พูดถึงอาจเป็นเพราะระบบเลือกตั้งนี้อดีตพรรคอนาคตใหม่ได้ประโยชน์มากที่สุด เพราะหลังจากการเลือกตั้งปี 2562 พรรคอนาคตใหม่ที่นำโดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกวาดสสเข้าสภามากถึง 81 ที่นั่ง รั้งอันดับ 3 ของพรรคที่ได้คะแนนนิยมสูงสุดรองจากพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทย เมื่อพิจารณารายละเอียดของเนื้อหาที่เสนอแก้ไขหมวด 7 สิ่งที่แจ่มชัดที่สุดคือการยกเลิกวุฒิสภาออกจากรัฐธรรมนูญเพื่อไม่ให้มีสภาสูงอยู่ต่อไปในสารบบการเมืองไทยหลังจากรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขบังคับใช้เพื่อให้ประเทศไทยเป็นระบบสภาเดียว ขณะที่บทบาทและหน้าที่ของสภาล่าง ร่างแก้ไขได้เพิ่มอำนาจให้สสมีสิทธิตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญ ศาลองค์กรอิสระกองทัพ ผ่านกลไกของคณะผู้ตรวจการ วางหน้าที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณ โครงการจัดซื้อจัดจ้าง และการทำหน้าที่ รวมถึงเพิ่มอำนาจสสจำนวน1 ใน 4 เข้าชื่อเพื่อถอดถอนประมุขฝ่ายตุลาการ รวมถึงผู้พิพากษาได้ กรณีที่พบพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติ ส่อทุจริตต่อหน้าที่ ส่อกระทำผิดต่อตำแหน่งราชการ หน้าที่ยุติธรรม หรือส่อใช้อำนาจขัดรัฐธรรมนูญ เหตุต่อเรื่องนี้แม้คณะรีโซลูชันจะอธิบายว่าเพื่อให้เกิดการตรวจสอบ แต่ทางการเมืองมองเป็นอื่นไม่ได้ว่าต้องการสร้างช่องทางเอาคืน บรรดาฝ่ายตุลาการที่ก่อนหน้านี้ได้ทำนิติสงคราม ทำลายพรรคอนาคตใหม่ และแนวร่วม รวมถึงชุมนุมต้านรัฐประหาร ในการเสนอแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญหมวดศาลรัฐธรรมนูญปรับให้สสประกอบเป็นกรรมการผู้คัดเลือกพร้อมกำหนดบทบัญญัติ ห้ามศาลรัฐธรรมนูญขัดขวางการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้แม้จะฉายภาพของการรื้อระบอบและกลไกที่ตอบสนองกับความต้องการกลุ่มเผด็จการทหารที่ครอบงำการเมืองตั้งแต่ปี 2557 ทว่าสิ่งที่เห็นเป็นเงาซึ่งซ่อนอยู่เบื้องหลังคือการคงประโยชน์ทางการเมืองของพรรคพวกตนเองไว้โดยใช้เกมดันหลังประชาชนให้เป็นกำแพงแถวหน้าเพื่อชนกับอำนาจที่พวกเขาต้องการโค่นล้ม ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและกรุงเทพธุรกิจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ